อันยองอันยองนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMA Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กับ เกม LINE เกมเศรษฐีนะคะ วันนี้นะคะเห็นกรอบน่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูว่าพาร์ท พรีเมียมพาสนะคะของเกมเศรษฐีจะแจกอะไรบ้างถ้าไม่ถึงตัดสินใจเติมนะคะ149 บาทเธอ คือมันคุ้มมากเลยนะ149 บาท ได้เพชรตั้ง 1,500 คือว่าคุ้มกว่าการไปซื้อแพ็ครายเดือนในช็อปตัวเองอีกนะคะ แล้วก็ ฉันเพิ่งใช้เพชรไป 2,600 นะคะ กับการเปิดอีเวนต์ <laughs> เธอคือฉันได้การ์ดฟรีมาเว้ย 1 2 3 เนี่ย อย่างละ2ครบหมดแล้วมันแลก S ได้1แล้วฉันก็เลยเฮ้ยเราจะลองเปิดดูเปล่าวะเผื่อมันออก แล้วมันก็ออก A บวกมานะ ฉันก็แบบออกวันละก็ลองทำดูนะคะ แต่ว่าเราก็กั้นใจว่าคิดว่าคงไม่ได้แน่นอนนะคะ อีก10ครั้งเปิดไปก็เท่านั้นแหละช่างมันเถอะนะคะ เรื่องสกาเลตก็ว่ากันไป เรามาลุ้นนี่ดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะ เนี่ยฉันอยากได้เลอบังมาก เลอบังคือเท่านั้นนะ ก็มารอลุ้นกันนะว่าเราจะได้หรือไม่ได้ อันนี้ต้องรับก่อนใช่ไหมมันถึงจะเข้าไปใน กระเป๋าใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะรับอันนี้ไปด้วยนะคะ รับจี้ไปด้วยนะคะ อันนี้รับหมดนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอกดรับแป๊บหนึ่ง มีแค่นั้นใช่ไหม อันเดี๋ยวไปเปิดจี้ด้วยละกัน เผื่อมันจะออกแบบว่า พลังสตรีมเมอร์จะทำให้เรา ออกจี้ดีๆกับเขาบ้างไหมนะ อะไรแบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะได้หรือจะเกลือหรือไม่เกลืออันนี้ไง ก็มันลุ้นเลยสิคะแพ็กนี้ ฉันว่ามันก็แบบ หวังผลได้ค่อนข้างยากนะ คิดไหม <laughs> ออกเลยล่ะ ดักเอต้านั่น ช่างมันนะคะ ตัวนี้มีถุงมือไททันกับบอลทอง อยากได้2อันนี้นะคะ ในนี้ คิดว่ามันจะได้ไหมทุกคน <laughs> ฉันอยากได้บอลทองกับถุงมือไททันน่ะ ให้ได้หรือเปล่าล่ะ ฉันสาเปย์เธอเลยนะ สนับสนุนเกมนะ <gasps> โอ้กีด โอ้ my god ทุกคนบอลทองมีอยู่จริง ฉันสนับสนุนให้เปิดนะ เธอเปิดเลยกล่องดี อุ้ยดีอ่ะ อุ้ยฉันสุ่มได้บอลทองทุกคน นี่เป็นซีที่ดีมากนะคะ และฉันตามหามา โอ้ดี ถือว่าเราก็ไม่เกลือนะวันนี้ เรามาดูผลึกไหม อีกแล้วหรอผลึกอันนี้คือเกลือไม่ไหวแล้วนะคะ อย่าหาทำเด้อผลึก อันนี้มาลุ้นสามเหลี่ยมนะคะ ว่าจะบวกกี่ status บวก6 status ขั้นต่ำบวก8ก็ได้ อ๋อ อันนี้แค่สามเหลี่ยมเหรอ อ๋อ อันนี้ต่างหากที่บอกทุก status นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไร อู้แต่ฉันกรี๊ดฉันได้บอลทองถือว่าไม่เกลือนะรอบเนี้ย บวก1111โอ๊ยตายเถอะ อุ้ยดื้อ มันดื้อทุกคน ดื้อมาก ดื้อสุดๆไปเลยนะคะ ฉันได้บอลทองล่ะ ฉันได้บอลทองเหรอ นี่ฉันมีบอลทองเหรอ เอาดีๆ <laughs> นี่ฉันมีบอลทองอย่างนั้นเหรอ นี่ฉันฝันไปอยู่หรือเปล่าเนี่ย อู้ บอลทองคือเลิศนะ แต่ว่าเราอะไร เรามี รองเท้าสร้างโล่อยู่แล้วนะคะ แต่ก็ อาจจะใช้บอลทองแล้วก็ไปใช้อย่างอื่นแทนก็ได้นะ คือมันดีอ่ะ <laughs> โอ้ยถือว่าไม่ผิดหวังนะคะทุกคน การเติม BP รอบนี้นะ ถือว่าได้นะ จริงๆได้หมวกสงกรานต์ก็ไม่เลวนะ ดีนะเธอมันไม่ได้ไอ้พวกเนี้ย สาธุบุญเวอร์ เนี่ย โห แต่ทำไมเรียบินมันเปอร์เซ็นต์ขึ้นสูงจังเลยอ่ะ ไม่หมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ออกต่ำจังเลย ดูแต่ว่าบอลทองเราสูงมากเลยนะ อยากได้ถุงมือไททันน่ะ เดี๋ยวเรารอรอบหน้าว่าจะได้ถุงมือไททันไหมนะ ได้ไม่ได้ก็ตามนั้นนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะคะ รีวิวนะ แบบสวยๆกับพรีเมียมพาร์ทของเกมเศรษฐีนะคะ ก็ปังอยู่เด้อ ใครว่าไม่ปังนะ โอเคสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง AjumMa Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ และเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ อันยอง